เอาเอิ้นพี่น้องกินข้าวเนี่ย
มามาเขามา
<laughs> เอิ้นพี่น้องกินข้าวเนี่ยจ้า
โอ้ยมามามา มากินเขาเด้อพี่น้อง ฮอดแล้วไปฮอด
เอาสวัสดีครับผม มามื้อนี้กัน พุ่นละ ลงมาอำเภอชำนิครับ มาฮอดเห็นน้ำลำมานคือยังพายุนี่ วานไหลวานพายุ ก็เลยได้พากันเลียนเลาะ หาอันลำน้อย กำลังสิหากินข้าว เลียนเลาะหาลำน้อยก็กว่าสิพ่อ แล่นอยู่วันสิบ่ได้กินข้าว ซื้อกับข้าวมาแต่ตลาดครับ เนี่ย กับข้าวตลาด <coughs> มื้อนี้นาคิว จ้าน้อย นาป๊อบ อันนี้สิงห์กมูครับ <laughs> สิงห์กเขาครับมื้อนี้ เอามาพี่น้องกินข้าวน้ำกัน
นี่ย่างปลาสุกเลย เยอะๆเลย
ซื้อกับข้าวมาแต่ตลาด เดี๋ยวเด็กๆสิต้มมาม่าครับ เด็กๆนี่ต้มมาม่าเลย เดี๋ยวพาไปเบิ่งหมายจักบาท
ไอ้พวกกูเขา
เห็น <laughs> เห็นบ่หมาย นี่ครับเป็นคลองแยกน้ำไหล บ่แห้งปานใดน้ำ เนี่ย กำลังดีเลยครับน้ำกำลังโอเคเลยกำลังเหมาะ กำลังเหมาะเลย ว่าท่านนี่ลงอ้อยลงหยังครับเป็นคลองแยกคลองย่างบ่เฮ้ยคลองห้วยย่างเฮ้ยคลองหยังเฮ้ย คลองย่างเลยเนาะ คลองย่างครับอยู่แถวชำนินี่แหละ
อำเภอโคกสูง
ว่า มื้อนี้โทรไปถามหมายอาจารย์เตี้ยอย่างดี เรา ปักหมุดให้อย่างดีบ่ไปซ้ำ <laughs> ย่านฝนครับ มาทางนี้กับฝนคือเก่า เอากินข้าวน้ำกันครับพี่น้องบ้านนี้ โชว์ปลาโชว์ปลาคิว
โอ้คนนี้คือยังวะ โอ้
<laughs>
ยลูกกาอากาศเลย
ไฟส่องหน้าจักหน่อยเพราะว่ามันนั่น <laughs> มันบ่เห็น
สิงกระชากวิญญาณ
<laughs>
แก้ว
เปิดไฟก็บ่ได้ครับพี่น้อง มันเป็นไฟตัวเอ็มไฟสาดลงน้ำ ก็เลยต้องเอาไฟแบตนี่แหละ อันนี้อยู่ไฟ โคขามโนนสมบูรณ์ครับ บ้านโคขามโนนสมบูรณ์ เป็นคลองตัวแยกไหลลงลำปะเทีย สงสัยน้ำพึ่งล้นใหม่ๆครับ น้ำยังไม่แห้ง แต่ว่ามันแห้งขึ้นเรื่อยๆครับสงสัยพึ่งล้นใหม่ๆล่ะ ก็ได้ปลาหลายเติบแล้ว <laughs> สมพ่อมันบ่ตอดล่ะครับ ตัวเบ็ดไปพันฟอดอยู่ทั้ง พันแบบนี้นะครับนานามือใหม่ เฮีย บ่สั่นหรือถ้าไผมีไม้ตะขอก็เอาตะขอพันมันสิพันง่ายครับ เนี่ย แค่นี้ก็พอครับบ่ต้องใส่หลาย เลาะกันมาหลายไฟแล้วครับตะวิน มีแต่หมองน้ำคักๆเลย เลยได้หนีมาหาเหรียญข้องแยกนี่แหละ พี่น้องดึงตัวใหญ่ๆผมสิดึงตัวน้อยนี่แหละครับ ใหญ่มันคือเขาครับ
เครื่องน้ำพอดีเลย เนาะ
ตัวไหน
เครื่องเหรอ
พอดีบ่ล่ะมันเป็นแบบใดล่ะทางเขา
ไปเป็นสะพานเครื่อง
แต่ล่ะคือบ่เห็นคน <laughs> เอา เห็นไปบัดนี้
ได้เรื่อยๆได้เรื่อย
เอาเห็นแล้วเห็นแล้ว มาแล้วครับนะคิว
เก็บเล็กเก็บน้อยครับ
พอได้ดึง
พอได้ดึง
สาวคือกัน ตัวงามมาแล้วครับ หลังจากที่ดึงแต่ตัวน้อยผู้เดียว <laughs> หมูเขาดึงไปหลายตัวแล้วตัวงาม ผมก็ดึงแต่ตัวน้อยอยู่นี่แหละเอา งามน้ำมูแล้วครับ ไงบ่ป๊อบ
อุ้ยรุดตัวใหญ่เลย
รุดบ่ เดี๋ยวเทเลือดให้เดี๋ยวเทเลือดให้ เอาแล้วครับความหฤหันกำลังเกิดขึ้นแล้วครับ รุดบ่
ไม่ติดตาหรือติดแสงไม่รู้ มันเหยียบไปแต่มันไม่เห็น ลิงไง เกือบปักตูดจันเห็น
อ้าว
เอาเยอะป่ะ
แจมแจม ปลาใส่งาม เอาสองเลยวะ เกือบซ้ำกันวะ
พอกับลูก
ปลามันเข่าเลี่ยมใด ทั้งไกลวะ
ครับ
อย่า ทั้งไกลห่างไว้เลยมันบ่
เลยอ่อย
เลยอ้อย แนวใดเนาะบาดนี้
ผมไล่กับถึงร่มมันเลย
เอาเลยเอาเลยเว้ยเอาเลยเอาคิ้วขั้นโกงเว้ย เอา คิ้วขั้นโกงครับ คิ้วขั้นโกงครับ <laughs> เอาจ่าไม่โกงครับไม้นี้ จ่านี่โกงทุกไม้เลยนะ ไปเบิ่งเทพปลาไม้นี่ครับ เอา
เต้นตาเหรอ
เชิงมาเอาโอ้แต่ว่าปลามันใส่ใหญ่เนาะ
สามสวยงาม 3-4 โล
โอ้โห
2 โล 5 3 โล
สวยสวยสวย
ผมขึ้นเลย
เดี๋ยวขึ้นไปจัดทั้งเรื่องต่ออีกเฮ้า
มันจะไหน
คิวเอาไปเทใส่ตะกร้าใบนั้นเด้อ แล้วก็เอาใบนี้ตั้งเทือนไว้คือเก่า ต้มมาม่าไว้ถ่าทีมงานครับ มาม่าบอกไงเลย มีไข่มีลูกชิ้น ใส่ไข่ ใส่ลูกชิ้นครับ ทางพุ่นก็กำลังดึงปลากันยงยางยงยางเลยทางพุ่น รอไปรอมาหอดฝายยายค่ำแล้วครับบัดนี้ รอมาแต่ช้ำนี้ รอมาแต่ช้ำนี้ลำไปมาดพุ่น เดี๋ยวซิมึงก่อนมันพอดีไป กินมาม่าน้ำกันเด้อครับพี่น้อง ทางพุ่นกับข้าเจ้าก็เลาะกันพุ่นน่ะ ดึงปลากันยงยางยงยางอยู่น่ะ ผมต้มมาม่า <laughs> เดี๋ยวจังหน่อยสิไปดึงน้ำข้าเจ้าครับ <laughs> เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งปลา มันบ่ครับ
ครับ
<laughs> มันบ่คือปลดยากแท้ว่าแม่นเล็บฉีกเบิดแล้วบ่
ทำไงอยู่ มันเป็นเล็บ เล็บมันบ่มี เล็บมันลาย
เล็บฉีกเบิดแล้วบ่
เล็บลายเล็บบ่มีเล็บผมมาเลย
<laughs>
ไหนครับเป็นไหนเป็นไหน
โอ้ เอาพี่มาพี่บ่เห็นบ่เห็น เอามาแล้วครับนะคิว เบิ่งปลาครับนี่ มาลงเบ็ดได้ประมาณ10 นาทีนี่แหละ
ผมมาทุกพอดีอ่ะ
ต้มมาม่าสุกพอดี <laughs> โอ้ยเลาะไปเลาะมาเลาะ จนขาสวกข้างพี่น้องเลย ปลาลำใหญ่บ่ค่อยกินมือนี่ กินปลาลำน้อย ลำใหญ่น้ำมันถ่วมแห้งครับ ปลาแตกทงเบิด ต้องหาเหรียญลำน้อยครับปลามันกำลังหาออกไข่ เอาละครับสาขามาม่า
นะครับ กินมาครับ รอบเด็กเด็กข้าโคตรตีหนึ่งตีสองตีสามแล้ว
<laughs>
<coughs>
กินมาม่านี่คิดฮอดพญาชาติเด้อ
นะ
<laughs> เลาะอยู่ทางไหนบุเล่า ลำปะพ้าบ่
สิเตรียมฮอดแนวบ้านเขาสิไปหาสิเตรียมฮอดนั่น เอาไปเอากิน
โอ้ยครับ
มาเลยพี่น้องกินมามากันครับ
ผักมันยังเล่า
ของใหญ่ของใหญ่
ได้ละมาแม่ โอ้ จ้าเหรียญของใหญ่อีกแล้วครับ โอ้ของแท้อีหลี เอา เปลี่ยนกันกินเปลี่ยนกันดึงครับ
เอามานั่ง
เออนั่งกินดีๆนะแม่เออ <laughs> เห็ดคือคนบ่มีเฮียนนี่เว้ย
มุมเอามุมเอา
งมบ่ได้แล้วมันฮ้อน
ต้องหาตก ต้องหาตกปลา
รอจากอำเภอห้องมือนี่
นั่นเด้กำนี้ต้องร้องกันเด้อ น้ำใต้
คำนี้ใส่น้องโดนน้องกระทุ่ม
มันเป็นอำเภอติเดี๋ยวนี้
ลำไปมาดผู้แล้วนั่น ลำไปมาเกือบฮอดลำไปมาได้นั่นน่ะ อีกน้อยเดียวฮอดอันโตอำเภอลำไปมาแล้ว
ว่าแซ่บว่ะ
เอาอีก
ไม่
เต็มหมอไอ้ฮะ
ว่า
<laughs> มันอืด กินมาม่าอิ่มแล้วก็นอนตัวบัด
น้ำคักกว่าเมื่อวานน่ะ ปลา กินห่าง
เดี๋ยว
อืม
เออ ปลารถตายใช่ไหม
เอามีสองถังบ่
น้ำ
บ่ โอ้ ไม้นี่น้ำมันงามกว่าเมื่อวานเนาะ ไม่เห็นซ้ำ โอ้ปลาตัวงาม น้ำงามกว่าเมื่อวานอีก เอาเลาะจนแจ้งครับมื้อนี้ วันนี้ก็มาพ่อแม่น้ำสองสีพ่อปันแม่น้ำโขงครับ แม่น้ำโขงมันโคกหวาน <laughs> อันนี้มาแต่อันนี้คลองตะหงครับอันนี้คลองยายลี่ให้ยังเกาะจ้า เพื่อคลองยายแอว เอาแจ้งแล้วนี่พญาสิงห์เขา
โอ้ย
<laughs> พญาสิงห์เขา
เออมา
โอ้ยทริปนี้แจ้งค่าตาครับวังตีห้านี่ผมบ่ไหวผมหนีมานอน
ซีซี
แต่ตีสี่ บ่ไหวเลยขึ้นสองแล้ว คลองตะหงครับไหลไปลำปะเทีย จ้าแล้วว่าคลองยายแอวสั่นแม่นวะ
พูดเฮ้ยเอาเข้าผมแล้ว
อันนั้นคลอง
เดี๋ยวเขา
ใหญ่
นี่คลองยายแอว
อันนั้นคลอง
คลองตะพม นี่คลองตะพม
สวัสดีพี่น้องชาวสิงห์
แม่น
เลาะตั้งแต่ อะไร
พูดแล้วลำไปมาดพูดแล้ว
เลาะตั้งแต่
น้องกระทุ่มเนาะ ลำไปมาดแล้ว
ลำไปมาด
น้องกระทุ่มน้องโดน
มัน
อย่างเนาะ